สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู วิธีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน โอลิงนะครับ โอลิงปั๊มน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับของ เครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น อี ที นะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ ดูจากหมายเลขเครื่องนะครับ ไม่ใช่เป็นเครื่องเลียนแบบนะครับ เป็นเครื่องของคูโบต้า ตัวแท้นะครับ อาการนะครับ อาการเสียก็คือ น้ำมันไหลออกตรงนี้นะครับ ก็ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ก็ ถอดน็อตสามตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่รู้ก็ผ่านได้นะครับ ตัวนี้ ก็จะทำ ทำการถอดเปลี่ยนโอลิงนะครับ โอลิงก็จะมีอยู่ในชุด ชุดตัวนี้ด้วยนะครับ ชุดข้อเหวี่ยง ชุดอ่า ชุดโอลิงชุดนี้นะครับ ของเครื่องนะครับ ตัวเล็กนี่นะครับ หรือว่าเราจะไปซื้อแยกก็ได้นะครับ มีขาย เฉพาะ อ่า ยางโอลิงเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ของ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ มีแยกขายให้ด้วยนะครับ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปซื้อยกชุดนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุที่ทำให้ ทำให้ น้ำมันไหลออกก็เป็นเพราะว่าโอลิงมันมีเกิดความร้อนนะครับ ก็เกิดการอาการกรอบนะครับของโอลิงนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ใช้ ประแจนะครับ เบอร์สิบนะครับ ก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใครถอดเป็นแล้วก็ผ่านได้นะครับ ถ้าว่า เครื่องยนต์ที่ มีน้ำมันเครื่องไหลออกตรงนี้นะครับ ก็จะมีโอลิงนะครับ ตัวนี้ครับอยู่ด้าน ด้านริมนะครับ ตรงนี้จะเป็นเฟืองปั๊มนะครับ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ใช้ปลายมีดหรืออะไรนะครับ ครับ เกิดอาการแข็งตัวของโอลิงนะครับ ก็ทำให้น้ำมัน เครื่องไหลออกนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับ ที่มีเครื่องมือเบอร์สิบนะครับ ก็สามารถถอดเองได้เลยนะครับ เพียงไปซื้อโอลิงมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเองนะครับ บางคนที่เปลี่ยนเป็นแล้วนะครับ ก็ผ่านได้นะครับ สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ หวังว่าดูคลิปนี้นะครับ ก็ สามารถนะครับ สามารถถอด เปลี่ยนยางโอลิงปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ครับหน้าตานะครับจะด้านโอลิงจะอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ อาการที่เสียก็คือน้ำมันไหลออกตรงนี้นะครับ บางคนคิดว่าจะถอดยากนะครับกลัวเวลาถอดจะมีอะไรหล่น หรือว่าตกลงมานะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่มีเครื่องคูต้านะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเองนะครับ โดยใช้กุญแจ เบอร์สิบนะครับ ตัว ที ก็ได้นะครับ หรือเป็นบล็อก หรือแหวนข้างนะครับ ถอดออก ก็ระวังเวลาขันเข้านะครับ ถ้าเราใช้บล็อกหรือว่าใช้ประแจที่ มีความยาวนะครับน็อตอาจจะขาดได้นะครับ แล้วก็ ขันแค่พอตึงมือนะครับ อย่าไปขันแรงมากนะครับ ก็แค่มีโอลิงนะครับ ไว้ปิดน้ำมันเครื่องเฉยๆนะครับ กันน้ำมันเครื่องซึมออกนะครับ เวลาใส่นะครับ เวลาใส่ เวลาใส่ไม่ต้องทากาวนะครับ แล้วก็ โอลิงตัวใหม่มาแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยนะครับใส่ ก็ ระวังนิดนึงตรงขันน็อตนะครับอย่าไปขันแรงนะครับเดี๋ยวน็อตจะขาด พยายามขันพร้อมกันก่อนนะครับ ขันให้เข้าทุกตัวก่อนนะครับแล้วเราค่อยขัน แล้วเราค่อยขันแน่นนะครับ เดี๋ยวไปขันแน่นตัวเดียวก่อนนะครับพยายามใส่ให้ครบสามตัวก่อน นะครับ แล้วเราค่อยขัน เอาแค่ตึงมือนะครับถ้าเราไม่มี ประแจตัวทีหรือว่าเรามีแหวนข้างเราก็เอาแค่ตึงมือก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าขันแรงมากเดี๋ยวน็อตอาจจะขาดคาได้นะครับ ก็ค่อยๆไล่นะครับเอาแค่ตึงมือนะครับขันเท่าๆกันนะครับ ครับก็ เป็นการเสร็จนะครับสำหรับเปลี่ยนโอลิงปั๊มน้ำมันเครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็โอลิงก็ราคาประมาณ ไม่เกินยี่สิบบาทนะครับเราสามารถ ซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ จากร้านอะไรนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ชาวไร่ชาวนาที่มีเครื่องยนต์การเกษตร อี ที หนึ่งร้อยสิบ เครื่องรุ่นนี้นะครับหรือว่าพวก เครื่องเลียนแบบนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับพวกเครื่องจีนหรือว่าพวกโกลเด้นนะครับ ก็จะวิธีการถอดก็จะเหมือนกันนะครับ ครับก็ ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปการถอดเปลี่ยนโอริงปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันอีกนะครับ สวัสดีครับ